สรุปผลการปฏิบัติงานไตรมาสที่ 1 และ 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเลย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเลย ภายใต้การบริหารงานของนางนงลักษณ์ พร้อมจะบก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเลย มีบุคลากรดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน 3 คน ข้าราชการบรรณารักษ์จำนวน 1 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 4 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 30 คน พนักงานราชการบรรณารักษ์จำนวน 1 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 10 คน และบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการจำนวน 2 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 53 คน มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน 14 แห่ง ในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ กลุ่มจัดการเรียนรู้ งานจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเลย มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 รวมทั้งสิ้นจำนวน 2,650 คน โดยแยกเป็นระดับชั้นดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 392 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 999 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1,259 คน ได้ดำเนินงานจัดการเรียนการสอนและจัดโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ 1. อบรมให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง ในวันที่ 24 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมครุสัมมนาคาร สกร.ระดับอำเภอเมืองเลย เป้าหมาย 210 คน ดำเนินการได้ 210 คน คิดเป็นร้อยละ 100 2. แข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด สกร.ระดับอำเภอเมืองเลยเกม ในวันที่ 27 มกราคม 2568 ณ ศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองเลย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เป้าหมาย 300 คน ดำเนินการได้ 300 คน คิดเป็นร้อยละ 100 3. อบรมเติมเต็มความรู้เพื่อเสริมทักษะวิชาการระหว่างวันที่ 3-7 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สกร.ระดับตำบลจำนวน 14 แห่ง เรือนจำจังหวัดเลย มทบ 28 และ ร.8001 ค่ายศรีสองรัก เป้าหมาย 2,120 คน ดำเนินการได้ 2,120 คน คิดเป็นร้อยละ 100 4. อบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ห้องประชุมครุสัมมนาคาร สกร.ระดับอำเภอเมืองเลย เป้าหมาย 210 คน ดำเนินการได้ 210 คน คิดเป็นร้อยละ 100 5. อบรมคุณธรรมจริยธรรมในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วัดศรีสุทธาวาส พระอารามหลวง ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เป้าหมาย 210 คน ดำเนินการได้ 210 คน คิดเป็นร้อยละ 100 6. อบรมสถานศึกษาสีขาวปลอดภัยจากยาเสพติด ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ห้องประชุมครุสัมมนาคาร สกร.ระดับอำเภอเมืองเลย เป้าหมาย 210 คน ดำเนินการได้ 210 คน คิดเป็นร้อยละ 100 7. อบรมกฎหมายจราจรเพื่อการขับขี่ยานยนต์ให้ปลอดภัย ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ห้องประชุมครุสัมมนาคาร สกร.ระดับอำเภอเมืองเลย เป้าหมาย 210 คน ดำเนินการได้ 210 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ N-Net ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ในวันที่ 8 และ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคนิคเลย มีนักศึกษาที่มีสิทธิสอบรวมทั้งสิ้นจำนวน 448 คน มีนักศึกษาเข้าสอบจำนวน 414 คน คิดเป็นร้อยละ 99.10 งานจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มีผลการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง 1. การศึกษาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 8 คน ดำเนินการได้ 8 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โดยดำเนินการจัดอาชีพหลักสูตรช่างตัดผมชายจำนวน 1 กลุ่ม 2. การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป กลุ่มเป้าหมาย 76 คน ดำเนินการได้ 76 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีหลักสูตรที่ดำเนินการจัดดังนี้ 1. หลักสูตรช่างเชื่อมไฟฟ้าจำนวน 8 กลุ่ม 2. หลักสูตรช่างทาสีจำนวน 3 กลุ่ม 3. หลักสูตรช่างไฟฟ้าจำนวน 1 กลุ่ม 4. หลักสูตรช่างปูนจำนวน 1 กลุ่ม 5. หลักสูตรช่างตัดผมชายจำนวน 1 กลุ่ม 6. หลักสูตรช่างเสริมสวยจำนวน 1 กลุ่ม 3. การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายจำนวน 159 คน ดำเนินการได้ 159 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีหลักสูตรที่ดำเนินการจัดดังนี้ 1. หลักสูตรวุ้นแฟนซีจำนวน 14 กลุ่ม 2. หลักสูตรการทำแหนมเห็ดจำนวน 7 กลุ่ม 3. หลักสูตรการทำแซนด์วิชจำนวน 3 กลุ่ม 4. หลักสูตรการทำน้ำพริกปลาแห้งจำนวน 1 กลุ่ม 5. หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพรจำนวน 1 กลุ่ม 6. หลักสูตรตัดผมชายจำนวน 1 กลุ่ม งานการจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเลย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. งานบริการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุดประชาชนจังหวัดเลย และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดเลย เป้าหมาย 2,000 คน ดำเนินการได้ 2,296 คน 2. กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเมือง และศาลากลางจังหวัดเลย เป้าหมาย 200 คน ดำเนินการได้ 230 คน 3. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยได้ดำเนินการออกให้บริการส่งเสริมการอ่านไปยังพื้นที่ต่างๆ และได้ร่วมกับห้องสมุดเครือข่ายเรือนจำจังหวัดเลย ในการให้บริการด้านการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 100 คน ดำเนินการได้ 100 คน 4. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลเลย เป้าหมาย 100 คน ดำเนินการได้ 100 คน 5. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมาย 420 คน ดำเนินการได้ 460 คน 6. กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 95 แห่ง เป้าหมาย 2,375 คน ดำเนินการได้ 10,553 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเลย จะมุ่งมั่นส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดไป